สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ranger Point นะครับ อยู่กับผมเท่นะฮะเซลฟอร์ดวันนี้นะครับก็จะมารีวิว ฟอร์ด Ranger รุ่น Wildtrak นะฮะ เป็นตัวท็อปของ Ranger นะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเครื่อง Bi-Turbo นะ มาพร้อมกับระบบ โฟร์ Wheel นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ก็เอาแน่ๆเลยก็คืออ่าคันนี้เนี่ยจะตกแต่ง ตกแต่งสไตล์ F หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor นะฮะ ก็เอาง่ายๆก็คือใครที่อยากได้รถนะครับที่เป็น Ranger สเปครองจาก Raptor นะฮะ ก็จะมีแต่เจ้าของตัว Ranger Wildtrak นี่แหละครับที่เป็นตัว Bi-Turbo นะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ สำหรับชุดแต่งนะฮะคันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะฮะก็จะแปลงเป็นชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ Raptor นะฮะ แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะใส่แม็กยางนะ แม็กยางก็เป็นเวเปอร์กับ อ่า บี เอฟ Goodrich นะฮะ แล้วก็มาเล่นเกี่ยวกับเรื่องไฟนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะฮะ ถ้าใครสังเกตแล้วจะเห็นเริ่มเห็นความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวเอางี้นะผมจะลง detail นะฮะ ก็คือเรื่องของชุดแต่งนะฮะ แล้วก็ลงเรื่องของออปชันเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ ก็อย่างแรกเลยก็คือชุดแปลงนะฮะ ชุดแปลงหน้านะครับ F หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้จะไม่ใช่ wide wide body นะฮะ จะเป็น อ่า เป็นชุดเดียวกัน หน้าเดียวกัน แต่ถ้า wide body เนี่ยเขาจะได้โป่งข้างออกมานะฮะ แต่ตัวนี้เราใช้ตัวข้าง ตัว ตัวถังข้างเดิมนะฮะ ขนาดเท่า Ranger เท่าเดิมนะฮะ เนี่ยลองสังเกตนะ ดูฮะ คือบ้านเราถนนอาจจะไม่ใหญ่ก็อาจจะเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีฮะ ก็คือได้แปลงหน้านะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นแปลงมาตั้งแต่ใต้ฝากระโปรงลงมานะฮะ ตรงนี้เนี่ยตัวฟอนฟอร์ดนะฮะขนาดใหญ่ กระจังขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นชุดกันชนด้านล่างนะครับ นี่ฮะ ตรง อ่า ตรงแข้งด้านล่างก็ทำสีให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ตัวไฟ C นะครับ ตรงนี้ก็คือแปลงมาตรงนี้มานะครับ แล้วก็ลงมาตรงใต้ไฟแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีตัวชุดนี้ก็จะมีตัวคิ้ว คิ้วล้อนะฮะ ขนาด หก นิ้วนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับ สีดำด้าน มาถึงสกู๊ปบ้างนะฮะ สกู๊ปเนี่ยก็จะเลือกเป็นของฟิตนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไปทำเพราะปกติสีเดิมเนี่ยก็จะเป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็อยากให้มันไม่ตัดด้านเกินไปนะฮะ ตัวนี้ก็จะทำตรงคีบนะครับเป็นสีด้าน สีด้านนะครับ แต่ว่าตรงเนื้อชิ้นงานเนี่ยก็เอาไปทำเป็นสีดำเงา ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้ดูสีฮะ สีตัว สีตัวชิ้นงานกับสีตัวรถฮะ ก็จะเป็นอ่า เบอร์สีเดียวกันนะฮะ ลองสังเกตนะ เนี่ยฮะ ตัวนี้เนี่ยลองให้ดูมุมกว้างฮะ ก็จะดูคมแบบดูดูดี ดูผู้ดีฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไฟด้านหน้าบ้างนะครับ ไฟด้านหน้าเนี่ยตัวนี้ก็จะทำเป็น เสริมครีบมัสแตงเข้าไปนะฮะ ตัวนี้เนี่ย ดูให้ตัวไฟฮะเป็นไฟ เป็นไฟแบบวิ่งนะครับ แล้วก็เวลาเราตอนนี้ผมเปิดขออนุญาตเปิดไฟหน้านะฮะ ตัวไฟหน้าเนี่ยก็ ตัว Wildtrak เนี่ยก็จะเป็นไฟโคมโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ ไฟ แอล อี ดี นะฮะ ตรงนี้ก็มาพร้อมกันมี Daylight นะครับ ของรุ่นเป็นสเปคเดียวกับตัว Raptor นะฮะ ตัวนี้ เนี่ยตัว เมื่อเราเปิดไฟหน้านะครับ ตัวไฟ Daylight เนี่ยจริงๆจะสว่างกว่านี้ครับ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะ drop ลงนะฮะ อ่า drop ลงเพื่อให้มันไม่สว่างจนเกินไปในเวลากลางคืนนะฮะ ไฟ C ติดเป็นสีขาวนะ สวยงาม ไฟบนกระจังตรงนี้ติดเพิ่มเติมนะฮะ สั่งได้นะฮะ ตัวนี้เลือกเป็นไฟสีส้มนะครับ ไฟตัดหมอกนะ มีมากับโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็เดินเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะฮะ มาถึงด้านข้างบ้างนะครับ มาเกี่ยวกับเรื่องล้อยางบ้าง ล้อยางเนี่ยก็ล้อเดิมเนี่ยเป็นล้อขอบ สิบแปด นะฮะ ล้อเดิมก็จะเป็นล้อที่ ออฟบวกนะฮะ ตรงนี้ก็ เมื่อมีการใส่ซุ้มใส่อะไรเนี่ย เราก็ต้องมีการจัดทรงนะฮะ นี่ฮะ เราเลือกใช้เป็นขอบ สิบหก นะฮะ สายออฟโรดนะฮะ เราต้องเล่นแม็กเล็กยางใหญ่แบบนี้นะ ให้ดูนะ มามุมตรงนี้ฮะ นี่ฮะ เราก็จะ เอาแม็กเป็นของลายเวเปอร์นะขอบ สิบหก แล้วก็มามาเล่นยางนะครับ เล่นยางเป็นยาง บี เอฟ Goodrich ดอกสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ลองดูด้านข้างฮะ ลองดูมุมกว้างบ้างนะครับ ดูฮะ ดูเต็มฮะ ถ้าใครมีงบประมาณเพิ่มเติมอาจจะอัพเป็น สิบแปด ยี่สิบ ทำยกสองได้หมดฮะ แก้มข้างครับ แก้มโลโก้ ก็ตัวนี้ก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะ เป็นไบเทอร์โบนะฮะ ตัวนี้ก็จะใส่ ตัวครอบมือต่างๆนะครับ เบ้ารองมือ ตัวที่มา standard จากโรงงานเนี่ยก็จะเป็นราวหลังคา roll bar สปอร์ต roll bar Wildtrak ตัวนี้นะฮะ โลโก้ สี่คูณสี่ นะฮะ มาถึงด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ฮะ ให้ดูไฟท้ายก่อนเลย ไฟท้ายตัวนี้ก็เปลี่ยนนะฮะ ก็ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นของโวกนะฮะ ตัวนี้เป็นกระจกครับ กระจกแข็งนะ แล้วก็ลักษณะไฟก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นเส้น แอล อี ดี สวยงามนะ เป็นเส้น แอล อี ดี สวยงามแบบนี้นะ เวลาเบรกก็จะเป็นไฟขึ้นมาเต็มตรงนี้นะ ไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเป็นรถยุโรป อ่า ราคา ราคาที่สูงนะ ก็จะเป็นไฟลักษณะไฟวิ่งแบบนี้นะ เนี่ยให้ดูทรงฮะเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวมือจับ อันนี้ผมจะบอกเริ่มบอกสเปคแล้วนะฮะ ก็มือจับเนี่ยก็จะเป็นมือจับไฟฟ้านะฮะ ภายในเพิ่มความหรูหราตัวดัชบอร์ดเป็นหนังนะฮะ เป็นหนังแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับก็จะเป็นปัดเงานะฮะ ปัดดำเงานะฮะ ตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับ ก็จะบอกคร่าวๆเลยก็จะมีระบบตัดเสียง ตัดเสียงในห้องโดยสารนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถเลยดีกว่า ตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับตัวเจ้า Raptor นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเกียร์ สิบ speed นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายก็คืออตัวตัว S เนี่ยจะเป็นโหมด Select Shift นะครับ ก็คือสามารถเลือกเกียร์ได้นะฮะตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ใครที่อยากขับเป็นแนวสปอร์ตหรือว่าขึ้นเขาลงเขาตัวเกียร์ออโต้ของ Ford เนี่ยก็จะไม่มีปัญหานะฮะ มาถึงระบบมั่งนะครับถ้าเป็นตัวไบเทอร์โบครับ ก็จะมีตัวถอยถอยจอดนะฮะข้างทางนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปิดเซ็นเซอร์นะฮะ ตัวนี้เป็น traction control นะ ก็คืออระบบการลื่นไถล ถ้าปิดก็อาจจะเป็นสาย drag อะไรนิดนึงฮะ ตัวนี้เป็น diff lock ตัวนี้เป็นลงเขานะครับ ลงเขาในที่นี้เนี่ยลงเขาในที่นี้ไม่ใช่ลงเขาแบบบ้านเรานะฮะลงเขาแบบบ้านเราใช้ change เกียร์ธรรมดานะฮะแต่ว่าเขาที่ของ Ford เนี่ยก็จะเป็นเขาหินที่ต้องลงแบบไต่หินลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับออฟโรดแบบทุรกันดารมากๆนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับ เป็นขับสองขับสี่ two high four high แล้วก็ four low นะครับ ตรงนี้เลือกใช้ตามสถานการณ์นะฮะ หน้าจอนะครับก็จะเป็น interface ตัวใหม่นะครับของ Ford ก็จะเป็น Sync เวอร์ชัน สามจุดสี่ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ดูดูมีสีสันมากขึ้นจากตัว สาม นะฮะ ก็คือเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับ เมนูเป็นภาษาไทยมีระบบนำทางในตัวเป็นแบบออฟไลน์ สามารถดูปั๊มดูอะไร ดูร้านอาหารดังๆได้ห้างสรรพสินค้า เอารู้จักหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวอัปเดตให้ด้วย ที่สำคัญจอเหมือนกัน แต่ จุดเด่นของตัวจอของ Ford เนี่ยก็คือจะมีตัวนี้ครับ ระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าเราต่อบลูทูธอยู่เนี่ย โทรศัพท์เนี่ย ตัวเนี้ยตัวรถเนี่ยจะออกคำสั่งให้โทรหา หนึ่งหกหกเก้า ทันทีนะครับ แล้วถ้าเราไม่กด cancel เนี่ย เขาก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับส่ง จี พี เอส ไปให้กับทางศูนย์นะฮะ หน้าปัดนะครับ เมื่อสักครู่สายขาดครับ ก็ ตรงนี้นะครับมาต่อในเรื่องของหน้าปัดนะครับ หน้าปัดก็จะเป็นจอ ที เอฟ ที สองข้างแบบนี้นะครับ มีเฉพาะตัวรุ่นของ Wildtrak ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ลองสังเกตนะฮะด้านซ้ายเนี่ยก็จะควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงโทรศัพท์ต่างๆนะฮะ ตัวนี้ก็ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นเห็นไหมเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ก็ ตัวนี้จะเป็น รอบแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวเส้นประปาที่เป็นรูปรถนะฮะ เห็นไหมฮะทางด้านขวา ตัวนี้เนี่ยจะมีเฉพาะตั้งแต่รุ่น Bi-Turbo รุ่นเอลเลสที่เป็นตัวท็อปนะฮะ ก็จะเป็น lane keeping นะฮะ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ตรงที่ก้านไฟเลี้ยวนะครับ ตัวออปชันของ Wildtrak เนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอำนวยความสะดวกแล้วแล้วก็เทคโนโลยีของ Ford จะลงมาทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับเกี่ยวกับพวงมาลัยนะฮะ ตรงนี้นะครับด้านซ้ายเนี่ยก็จะควบคุมเกี่ยวกับเรื่อง media นะฮะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะมีตัว Adaptive Cruise Control นะ ตรงนี้ก็จะมาให้ด้วย โอเค อันนี้คือคร่าวๆครับ คือสเปคเชิงลึกเนี่ยสามารถขอผมได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งโบรชัวร์ออนไลน์ให้นะครับ ตัวไฟนะครับ เป็นไฟตัวนี้เนี่ยก็จะมีไฟ จากก้านนะครับ ก็ยกมาตรงนี้หมดเลยนะครับ มีไฟตัดหมอกหน้านะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเปิดปิดไฟทั่วไปนะครับ แล้วก็ศูนย์ถึงสี่ตัวนี้ก็จะคือตัวปรับโคมไฟหน้า สมมุติว่าเราวิ่งทางไกลเราจะปรับโคมให้ไกล แล้วก็ถ้าเราวิ่งในเมืองเราก็จะอาจจะกดโคมลงมานะครับ เต็มตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุนทำให้หมุนมอเตอร์ไฟฟ้าตรง โคมได้นะครับ รุ่น Wildtrak ก็จะมีเป็นเบาะ ปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะฮะ เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะ หนังนะครับ ผสมผ้านะฮะ ผ้าตรงนี้ก็จะเป็นผ้า แบบ เย็บให้มันถากนะฮะเวลาจะเวลาที่จะได้สองเรื่องครับในเรื่องของระบายอากาศแล้วก็ในเรื่องของเวลาขับขี่ก็จะมีแรงหนืดตรงหลังนะครับทำให้เวลาขับด้วยความเร็วเราจะไม่ลื่นไถลนะฮะตรงนี้ทางฟอร์ดเขาออกแบบมาให้เรียบร้อยนะฮะ สครับเพจนะฮะก็ มีมากับโรงงานนะครับ ก็ใครที่กำลังสนใจนะก็สอบถามมาหาผมได้นะครับโทรมาหาเท่ได้เลยนะฮะ ยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะออกรถฟอร์ดสักคันนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้ก็ได้ฮะเอาที่ตามกำลังและความต้องการให้มันสมดุลกันทุกอย่างผมจะช่วยแนะนำให้ยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ Ford Ranger Wildtrak แต่งเป็น F หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นะฮะ เนี่ยพอผมปิด พอผมปิดไฟนะก็จะเป็นครีบสีขาวแบบนี้เป็นไฟหรี่นะฮะ ถ้าพอเป็นไฟเลี้ยวก็ drop drop ตัวครีบออกแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะฮะ โอเคฝากไปด้วยนะครับสำหรับคันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ